อยู่บ้านปื๊ดคนเดียว <laughs> แล้วเอาปื๊ดไปอยู่นู่น ไปถึงปุ๊บฟ้าก็โอ้โหปฏิบัติเอาใจค่ะเลียกันอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้ไม่เป็นไรแรกๆก็ร้อง อันนี้ก็ไม่ค่อยร้องละ พอรู้ว่าไม่เอามาไว้แค่แป๊บเดียวก็ไม่ร้อง คู่นู้นสิคะโอ้โห เขาคิดถึงกันมากน้องฟ้ากับเจ้าปื๊ดเนี่ย น้องฟ้านี่กระโดดมาเลียเลยเมื่อกี้มาเลียไม่อ้อมไม่ได้ถ่ายอันไหนไหนไหนเล่นกันเล่นกัน เป็นหางน้องฟ้า นั่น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  รักกันมากเลย แม่ปล่อยมาเล่นในบ้านนอนสบายใจ จะเล่นไม้ตกแมวจะเล่นไม้ตกแมวค่ะ ฟ้าเขาน่ารักมาก น่ารักจริงๆเห็นดูพี่หน้าดุเหี้ยมโหดเหลือเกินพี่เขาหน้าเหี้ยมพี่อยู่นู่น <laughs> นอนสบายใจ อะไรที่มันไม่โลดโผนมันไม่มีทางทำแล้วมันมาหาแม่ดู เห็นไหมมันมาหาแม่มันอ้อนแม่มันแดนะมันตัวแหย่ค่ะมันอ้อนแม่เนี่ย แม่นั่งอยู่เนี่ยมันก็มาอ้อนมาอ้อนเนี่ย มีใครเกินมาเนี่ย มีใครเกินมาในเนี่ย เมื่อกี้มันก็ตีปื๊ดนะเนี่ยปื๊ดไปอยู่ข้างบนกับเมฆละ เผลอไม่ได้ค่ะเผลอไปแปะแปะแปะ แล้วเมื่อกี้เอาไปขังเดี่ยวไว้ร้องโอ้โหร้องโวยวายลั่นเลย ถามว่ามันสวยไหมมันสวยมันสวยเนี่ยมันสวยค่ะมันสวยมาก มันสวยมากแล้วมันแสบมากด้วยสิมันไม่สวยอย่างเดียวมันแสบด้วยนะมันแสบเนี่ย แสบมากแสบมาก เห็นไหมนั่นน่ะ ของแม่จะพังไหมข้างบนเนี่ยฮะ ของแม่จะพังไหมพี่แม่ กับปื๊ดเนี่ย นอนกิ้งเกือก กิ้งเกือก เอาจริงอ่ะคือพี่หมอกอ่ะทรงเขาจะสูงใหญ่ไงคะเขาจะแบบทรงเขาจะใหญ่แต่เขาไม่ได้อ้วน แต่ว่าปื๊ดมันอ้วน โถเมื่อกี้นี่แม่เอาไปขังไว้ตั้งนานสงสารใช่ไหมโอ้คิดถึงโอ้โหรักพี่ แม่เอาไปขังไว้นานเกิน นะพี่หมอกโอ้ยพี่หมอก ไปละค่ะ ไปละ คนมันจะซนนะมันก็ซน ฟ้าขาฟ้าไม่ซนเลยนะลูกเนาะ ฟ้าขาแม่ไม่ซนเลยนะลูกเนาะ น่ายักษ์สิ เล่นไปคนเดียวแหละเล่นคนเดียวแหละลูกฮะ เล่นคนเดียว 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 อยู่คนแม่อมขี้เกียจเดินขึ้นไป พวกลิงมันอยู่ข้างบนกัน นะ จะให้ขึ้นไปฟาดไหมเนี่ยใครเนี่ยเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะมีโผล่หน้าตรงหน้าต่างมัน เดี๋ยวเธอนะแม่ได้ยินเสียงตะกุยเนี่ยอย่าตะกุยประตูนะโดนเลยโดนโดน <laughs> โดนนะโดนนะ โดนนะ ของแม่พังอะโดนโดน อุตส่าห์เก็บไว้อย่างดีแล้วนะของเนี่ย แอบอยู่หน้าประตูห้องน้ำประตูห้องน้ำก็ต้องผูกไว้ห้องผักก็ต้องปิดไว้ห้องนอนก็ต้องปิดไว้ แม่ไปอยู่กับน้องฟ้าข้างล่างดีกว่า นี่แล้วค่ะ น้องฟ้าอยู่ นั่นดูสายตูดสายตูดสายตูด สายตูดอะไรนั่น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  สีมันนี่กลืนกับไอ้นี่เลยเนี่ยมันใช่เล็กๆที่ไหนละตัวมันเนี่ยมันก็ไม่ใช่เล็กๆนะคะ ตัวมันเนี่ย มันสวยนะ สวยแต่ร้ายเนี่ย เดินวนเดินวนแมวนอนอยู่ พี่เมฆเดินวน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดินวนแม่ พี่เมฆ ทำไมลูกฮะทำไมครับ ทำไมลูกฮะ เดี๋ยวแม่ก็ขยับไม่ถูกแม่ก็ขยับกล้องไม่ถูก แล้วแม่ก็ขยับกล้องไม่ถูก ทำไมล่ะลูกฮะ มานอนอยู่ข้างแม่ น้องฟ้า เหนื่อยกันแล้วไงคะเล่นกันจนเหนื่อยแล้วเนี่ย นี่ ปืดเข้าไปแอบอยู่ในซอกนี้ละไอ้ลุงมันตามไปตี นางตัวแสบมันตามไปตีค่ะ แม่อ้อมก็นอนอยู่ แล้วลูกก็มานอนข้างๆ <laughs> พี่เมฆมานอนข้างๆพี่เมฆโอ้ยเจ็บซี่โครง แม่มานอนข้างๆแม่นอนข้างๆแม่ น้องฟ้าก็อยู่เขาเอามาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วค่ะ มาเดินวนอ่ะเอา ค่ะ ถูไปถูมาถูไปถูมาอยู่เนี่ย